โอเคไปได้ วันนี้เราจะไปไหนกันเดิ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 น
ทางกระบิน
ให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
นี่เลยวะ
นี่ไงสวนสุบิน
ไหนอ๋อนี่ไงคะทางเข้าสวนสุบิน โอ้แม่เจ้า เออ
ก็บอกมีพระองค์ใหญ่ใช่นี่ไง
อ๋อ โอเค แคมป์สุขภาพอะไรเนี่ย แคมป์สุขภาพ
อีกสามร้อยเมตร ให้เลี้ยวขวา จากนั้นถึงจุดหมายของคุณ
สวนสุบินโอ้ยเขา นี่นะคะทางเข้าสวนสุบินประมาณนี้ แล้วก็ไปทางไหนขึ้นเขาเหรอ
คุณมาถึงจุดหมาย
อันนี้นะคะทุกคนบ้านระเบียงผานี่ไงสวนสุบินไปทางนี้ ทางขวาทางขวา อุ้ยแต่ว่าเขามีที่เยอะนะหมายถึงว่าหลายๆเจ้าหลายๆอะไรเงี้ยนี่ก็ระเบียงผารีสอร์ท อ๋อ อุ้ย โอ้โหบรรยากาศได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนะคะทุกคน เราไปดูบรรยากาศกัน
อ๋อ
มา
ทางเต็นท์ที่คน
เราไปดูบรรยากาศกันนะคะทุกคนขออนุญาตนะคะขอสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะคุณตาคุณยาย โอ้ย บรรยากาศสวยมากค่ะที่นี่สวนสุบินนะคะ อ๋อมีพ่อปู่ด้วยขนลุกอ่ะโอ้ มีพ่อปู่ โอ้ สวย อือหือ โอ้ มีหมอกด้วยมีทะเลหมอกนะคะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ทะเลหมอกมีหมอกเล็กๆมีหมอกเล็กๆแต่ตอนเช้าน่าจะอากาศดีโอ้ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ พ่อปู่แม่ย่าขออนุญาตนะคะ นี่นะคะบรรยากาศเนาะ มี พ่อปู่แม่ย่าพญานาคนะคะ แล้วก็มีอ่า อะไรนะ แม่พระแม่อะไรนะแม่ธรณีบีบมวยผมไหมคะอันนี้อันนี้ไม่รู้จักเนาะ <laughs> คือคือรู้แหละแต่เรียกไม่ถูกอ๋อเขาจะเป็นสเต็ปแบบนี้เหมือนเหมือนกับเขาภูทับเบิกเออ เหมือนภูทับเบิกเลยนะ เออ บรรยากาศเขาดีอยู่ เขาทำดีอยู่นะคะ ประมาณนี้ บรรยากาศดีอยู่ อันที่นี่วัง อำเภอนาดีนะ อำเภอนาดี มีฝนปล่อยๆ โอ้ถ้ามีเต็นท์เล็กมาลงคงจะวิวสวยอะ ประมาณนี้ นะคะ ที่นี่สวนสุบินนะคะ อำเภอนาดีนะ จังหวัดปราจีน แต่ก็ออกจากโคราชมาแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ เพราะว่าเลยตลาดกมเจ็ดสิบเก้าแล้วก็ถึงเลย ถ้าตอนเช้าน่าจะอากาศดีมากๆนะคะ มีรีสอร์ทด้วย อืม แต่ลานนี้เขาจะไม่ให้กางเต็นท์นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นลาน อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีไหมป๋าเข้าได้ไหม มัน
เขาบอกว่าทางมันเล็ก นั่นน่ะมันต้องไปกางเต็นท์รถเต็นท์อ่ะ
ฮะ
รถเต็นท์ไปกางเต็นท์
อ้าวแล้วมันจะเข้าทางไหนได้อะ ฮะ มันเข้าไม่ได้เลย เข้าไม่ได้ก็นอนรีสอร์ทไป มีส้มตำด้วย <laughs> มันเข้าไม่ได้แล้วก็ ก็นอนรีสอร์ทไป มีมาเยอะ มี มีที่กาแฟด้วยนะ เออ มีที่ชงกาแฟให้ด้วยนะคะ ทุกคน กำลังหาที่ ลงเต็นท์อยู่ ฝนตกพอดี โอ้ยอากาศดีมากๆ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วทุกคน ฝนลงเม็ดแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝนลงเม็ดแล้ว แล้วเม็ดใหญ่ด้วยนะ เริ่มจะเปียกแล้ว แต่ มั่นใจได้เลยว่าที่นี่ตอนเช้าอากาศน่าจะดีแบบมากๆอ่ะ เออ อากาศน่าจะดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงตัด เขาเรียกอะไร เป็น เป็นเขามุมตัดพอดีอ่ะ อืม นะคะ แล้วก็มีกาแฟให้กินด้วย เนี่ยนะคะ มีส้มตำด้วยนะคะ ส้มตำก็มีนะ ก็มีอาหาร มีกาแฟ เย้ยฝนตก มีกาแฟให้กินด้วยนะคะเนี่ย กาแฟนี้ฟรีไหมคะ
ปี
โอ้ เขามีกาแฟฟรีนะคะ เพื่อนๆ อ่า มาได้นะ ที่นี่กางเต็นท์คิดยังไงคะ
ท่านละร้อยห้าสิบค่ะ
ท่านละร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ ท่านละร้อยห้าสิบ มีไฟไหม
มีแต่ แสงสว่างกับจุดชาร์จแบต
อ๋อ แล้วก็มีกาแฟให้กินฟรีนะคะ เพื่อนๆจ๋า มาได้มาได้นะ เออ อากาศดีมากๆ ตอนเช้าหมอกเยอะไหมคะ น่าจะเยอะเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเขาตัด แต่ว่าตอนนี้ฝนตก แล้วอาหารมีไหมคะที่นี่มีตามสั่งมีอะไรไหมคะ
มีเป็นอาหารตามสั่งกับส้มตำ
อ๋อมีเป็นอาหารตามสั่งกับส้มตำเนาะโอเคค่ะแล้วแล้วรีสอร์ทล่ะคะเป็นที่พักคืนยังไงเอ่ย
หลังเล็กนั่นจะพันห้าส่วนหลังนี้จะสามพัน
หลังเนี้ยเหรอ
สองห้องนอนนี่สามพัน
ไม่ถึงหลังนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหลังนี้สามพัน
อ๋อ
เล็กนู่นพันห้า
อ๋อเล็กนู้นพันห้าไกลๆนู้น
ส่วนหลังนี้สามพันห้า
อ๋อ
มีสามห้องนอน
โอ้ต้องมาเป็นครอบครัวอ๋อ
ได้เก้าท่าน
อันนี้สามพันห้านะคะเพื่อนๆสามพันห้าอันเนี้ยหลังเนี้ยจะบอกว่าวิวดีมากๆหลังเนี้ยสวยแล้วก็วิวดี แบบว่ามองเห็นเกือบ เกือบร้อยแปดสิบองศาเลยแหละแล้วก็ วิวสวยมากๆเลยแต่เสียดายฝนตกแล้วเออฝนตกแล้ว เดินต่อไม่ได้แล้ว วิวสวยวิวสวยอากาศดีด้วย เละ <laughs> เละ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกัน อีกรอบหนึ่งเนาะอันนี้เดี๋ยวหาที่ลงก่อนไม่รู้ว่ารถจะลงได้หรือเปล่านะคะทุกคน ป๋าเรากำลังไปหา หาที่ลงแต่บรรยากาศก็ดีเสียดายจังเราไม่ได้เอาเต็นท์พื้นมาเนาะถ้าเอาเต็นท์พื้นมาก็ ลงเต็นท์พื้นได้นะคะแต่บริเวณนี้บริเวณบนนี้เขาจะไม่ให้กางเต็นท์นะคะเพราะว่าเป็นเป็นจุดที่ไว้เดินดูวิวแล้วก็เป็นจุดที่เขาตั้งเอ่อ พ่อแก่เอ่อ ปู่พญานาคอะไรแบบคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนาะของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
โคราชค่ะ
ประมาณนี้นะคะทุกคน
โคราชโดน
โอเคนะคะวิวสวยมากๆเลย โน่นแหละมาแล้วป๋าเรา เดินตึ๊บ
น่ะ มันปล่อยจะตรงไหนเลยมั้ง ปล่อยก็ที่บ้านไง อยู่กับบ้านปะ
มาแล้วมาแล้วไม่ไม่น่าจะได้ <laughs>
บ้านน่ะอยู่ไกลเนี่ย
อืม ฝนลงนิดนึงหมอกมาแล้วหมอกมาแล้วหมอกมาแล้ว
ไปเลี้ยงวัวมาใช่ไหมเนี่ย
ได้ไหมป๋า ไม่ได้นะ ไม่ได้ไปต่อ ป๋าไม่ได้เอาเต็นท์พื้นมาใช่ไหม เอออดถ้างั้น <laughs> อด โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน นั่งบนบ้านพันเก้าในขณะนี้เราเปลี่ยนเป้าหมายนะคะสวนสุบินไม่สามารถลงรถ เต็นท์แบบที่อยู่บนหลังคารถอะเนาะฝนตกทางเละลงไม่ได้นะคะตอนนี้เราเปลี่ยนเป้าหมายนะเปลี่ยนเป้าหมายตอนนี้ ดูดูบรรยากาศแบบหมอกเต็มเลยตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ร่มไม้ชายน้ำนะไม่รู้ว่าจะจะลงได้อยู่หรือไม่นะคะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ เราเป็นคนเที่ยวทั้งปีเนาะเออเที่ยวทั้งปีเที่ยวไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเออเที่ยวทั้งปีแต่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะตรงนี้ตรงนี้เป็นวังน้ำเขียวนะอำเภอวังน้ำเขียวแบบอากาศดีมากๆวันนี้ฝนตกเนาะ ฝนตกปล่อยๆอากาศดีรีสอร์ทก็เยอะอยู่นะรีสอร์ทเยอะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยนะ แบบ หมอกฟุ้งขาวๆนั่นมันเป็นหมอกแบบ หมอกลงมาเสมอแบบยอดไม้น่ะสวยมากๆเลย ถึงแล้วนะคะร่มไม้ชายน้ำนะอำเภอวังน้ำเขียวนะวิวดีมากอากาศดีมากฝนตกปล่อยๆบรรยากาศฟินๆแต่จะบอกว่าทุกคน ที่ที่เราเคยมากางเต็นท์ดูเป็นทะเลไปแล้วอันนี้นะคุณกางเต็นท์ได้ไหมกางได้นะแต่ว่าโอ้โห ดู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 เป็นทะเลเลยค่ะเป็นทะเลเลยโอ้ไม่สามารถเอากลับคืนได้เลยต้องแบบอือ อันนี้เขาน่าจะปิดแล้วล่ะหมายถึงว่า <laughs> ดูดิตรงเนี้ยหนูเคยมากางเต็นท์ตรงนี้กันนะอันนี้ห้องน้ำโอ้โห เขื่อนลำพะเพิงนะ เมื่อตอนไหนวะตอนต้นปีเนาะเอ้ยกลางกลางปีแม่เรามายังแห้งสนิทเลยนู่นเขาลงเรือหาปลาหรือเปล่าไม่รู้อะไกลๆนู่น โอ้น้ำเขื่อนลำพะเพิงเยอะมากเยอะมากๆเยอะมากๆอือหือดูที่กางเต็นท์เรานะที่กางเต็นท์ที่เราเคยมากางเต็นท์ที่เป็นเอ่อซุ้มๆนะคะที่เป็นซุ้มๆแบบตรงนู้นอะอย่างนั้นนั่นที่เป็นซุ้มๆซุ้มๆซุ้มๆอะเออเราเคยไปกางตรงนั้นแหละ ตอนนี้มันเป็นน้ำไปหมดแล้ว นี่ มันเป็นน้ำไปหมดแล้วอะ โอ้ ต้นมะพร้าวจมน้ำหมดเลย อันนู้นรีสอร์ทใหม่ที่เขาเปิดเนาะเปิดกางเต็นท์ริมเขื่อนไป เราไปกันนะไปดูกันก่อนนะ หรือว่าป้าจะนอนที่นี่ กางไม่ได้ที่นี่กางตรงไหนตรงเนี้ยเหรอ ตรงเนี้ยเหรอ
เอียงไปนี่
ฮะ
เอียง เอียงประเด็นตรงนี้
อ่ะเอาไปถ่ายด้วย ฝนมันตก อันนู้นก็มีรีสอร์ทใหม่ริมเขื่อนโอ้ฝนตกเลยเดี๋ยวพาลงดูข้างล่างกันนะคะทุกคนไม่รู้ว่าฝนแรงไหม อ๋อฝนปล่อยๆได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่